กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายนะครับแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส ผมเจกกวนอูครับ วันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศฝนตกพรำๆนะครับ เวลาประมาณตีสองเพิ่งทำงานเสร็จนะครับ ก็เอางานมาฝากเพื่อนๆนะครับหนึ่งชุดเดี๋ยวไปรับชมด้วยกันครับผม เจยืดพี่ถ่ายงานหน่อยเดี๋ยวยกรักแร้ให้ดูหน่อย ไหนหันหันมา หันมาอีกอ่าเอาแขนลงเอาแขนลง โอเค ครับวันนี้มาต่ออีกซีกนึงนะครับ รอรับชม มามามาเพื่อนๆเรามาดูกันก่อนจะพักเบรกรอบแรกนะครับ วันนี้เรามียุทธการใหม่นะครับ วันนี้ เราไม่แกะแลบทั้งหมดนะครับ มาเราค่อยๆทำไป ตรงจุดนี้มันได้นะครับ ก็เลยค่อยๆทำไปได้นะครับเนี่ย สำหรับเนื้อหางานวันนี้นะครับ แวบ วันนั้นมีคนคอมเมนต์มาบอกว่า ถ่ายให้ติดหน้าด้วย เออเขาบอกมีการบอกด้วย ถ่ายให้ติดหน้าด้วย อ่าถ่ายให้นิดนึงนี่เอามุมข้างพอแล้วกัน เน้นงานเป็นหลัก พวกคุณนี่ก็พา เปลี่ยนทางไปเรื่อย นะครับเนี่ย งานพักครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อท่อนล่างกันนะครับเนี่ย นี่นะครับ มาครับเพื่อนๆเรามาดูเนื้องานวันนี้กันครับ งานเทพบุตรสุดหล่อน้องเจ นะครับเนี่ยงานวันนี้นะครับ แดงๆกันไปเลยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ งานซีกนี้ทำไว้เมื่อวันอาทิตย์นะครับ งานซีกนี้วันนี้นะครับ เพื่อนๆเอ้ย เอียงให้หน่อยครับ อัด background รอบแรกนะครับวันนี้ จัดไปเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ ติดต่องานสักทักได้ครับผม อ่ะก็เนื่องด้วยนะครับ งานช่วงนี้งานประจำผมเยอะเลยนะครับเป็นงานสักนะครับ ก็ จะไม่ค่อยได้มีเวลาออกไปทำคลิปด้านนอกนะครับแต่เมื่อไหร่มีเวลาผมออกไปทำ คลิปด้านนอกให้เพื่อนดูแน่นอนครับผมแต่สำหรับช่วงนี้ก็รับชมงานที่ผมทำประจำไปก่อนนะครับ กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ